ครับเอ่อเพิ่งได้ข่าวนะครับจากการสัมภาษณ์นะครับของคุณทักษิณนะครับที่พูดสัมภาษณ์ในวันที่แปดนะครับในงานบวชของเอ่อลูกชายของนายกเทศมนตรีธัญบุรีนะครับนะคุณทักษิณพูดบนเวทีงานบวชแล้วต่อหน้าคนที่มาร่วมงานซึ่งเป็นคนเสื้อแดงซะส่วนใหญ่นะครับคุณทักษิณพูดคำว่า ผมกลับมาแล้วพี่น้องของเสื้อแดงกลับมาอย่างหรือยังนะครับนะ คำคำพูดคำนี้นะครับแล้วพูดในเวทีตรงนี้มันเหมือนเวทีที่มันประกาศต่อหน้าสื่อนะครับมวลชนทั้งไทยและก็ต่างประเทศเพราะทุกคนจับตาคุณทักษิณในวันนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่คุณทักษิณพูดคำคำนี้ว่าผมกลับมาแล้วเนี่ยมันมีผลกระทบครับคือคุณทักษิณเนี่ยอยากจะให้พี่น้องคนเสื้อแดงมั่นใจและเชื่อใจที่เชื่อใจคุณทักษิณว่าคุณทักษิณเป็นคนเก่งมีความรู้มีความสามารถใดๆทั้งสิ้นขอให้เชื่อมั่นว่าคุณทักษิณได้กลับมาแล้วนะครับก็จะเป็นการเรียกความเชื่อมั่นถูกไหมครับอันนั้นคือผมเข้าใจว่าคุณทักษิณต้องการสื่อสารให้เป็นอย่างนั้นแต่แต่ แต่มันกระทบผลกระทบมันมากกว่านั้นนะครับผลกระทบที่มันมากกว่านั้นก็คือคำพูดของคุณทักษิณนะครับที่พูดแบบนี้มันต้องกลับไปลดเครดิตของ นายกรัฐมนตรีเศรษฐาแล้วก็คุณอุ้งอิงที่เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับคำพูดคำนี้หมายถึงว่า ในในทั้งคุณเศรษฐาและคุณอุ้งอิงเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีอำนาจอะไรแล้วนะครับคุณทักษิณจัดการเองได้ทั้งหมดนะครับนะทีนี้ผลกระทบกับคุณเศรษฐาที่คุณเศรษฐาเนี่ยไปทำงานต่างๆถูกไหมครับความน่าเชื่อถือคือ ไปตกลงกับใครก็แล้วแต่อย่างในประเทศคนทุกคนก็บอกว่าสิ่งที่คุณเศรษฐาไปพูดไปตกลงไปรับปากจะให้เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงการนู้นเป็นโครงการนี้เนี่ยมันไม่ใช่สุดท้ายมันก็ต้องของคุณทักษิณอยู่ดีนะครับในคำพูดคำนี้เหมือนเช่นเดียวกันนะครับกับคุณอุ้งอิงหรือใครที่ไปประสานคุณอุ้งอิงเป็นในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยถูกไหมขอตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้หรือวิ่งเต้นจะไปสายไหนมันก็จบแล้วมันก็บอกต่อไปเนี่ยสุดท้ายมันก็อยู่ที่คุณทักษิณจะเป็นคนที่จัดการเองทั้งหมดนะครับแต่มันกระทบกับต่างกับประเทศไทยหนักๆในระบบต่างประเทศยิ่งกว่านั้นอีกอย่าลืมว่าคุณเศรษฐานะครับคือนายกรัฐมนตรีถูกไหมครับคุณเศรษฐาเนี่ยเดินทางไปทำงานไป ไป ไป เป็นนักขายเนาะไปการตลาดไปเชิญชวนเข้ามาลงทุนพูดว่าประเทศไทยเราจะมีอะไรต่างๆแล้วให้นักต่างให้นักลงทุนต่างประเทศมาลงทุนประเทศไทยแล้วจะได้เป็นอะไรยังไงเนี่ยครับคำพูดของคุณทักษิณมันไปลดราคาตรงนี้ทั้งหมดนะครับต่างประเทศเขามองเสร็จปุ๊บเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่ามาตกลงกับคุณเศรษฐาว่ายังไงก็แล้วแต่แต่มันไม่ใช่เพราะสุดท้ายคนที่จะเป็นตัวจริงคนที่จะสามารถที่จะทำให้ตรงดิวหรือ โปรเจกต์หรือโครงการต่างๆให้มันเกิดแล้วมันชัดเจนได้ก็คือคุณทักษิณนะครับนั่นคือคำพูดของคุณทักษิณน่ะมันไปไปลดเครดิตของประเทศไทยในสายตาของชาวโลกด้วยเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยเขาจะไม่มาดิวกับคุณ เศรษฐานะครับเขาก็จะต้องดิวกับคุณทักษิณก่อนนะครับหรือว่าถ้าคุณดีลกับคุณเศรษฐาแล้วเนี่ยสุดท้ายต้องดิวกับคุณทักษิณมันถึงจะเกิดได้นะครับนะนี่คือจึงเป็นไม่ไม่ไม่แปลกใจตอนที่ว่าคุณทักษิณไปเคลื่อนไหวเรื่องของห้า ชาติพันธุ์เอ่ยหรือกับกับต่างประเทศกับมาเลเซียเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะนั่นมันคือมันมันมันพิสูจน์ให้เห็นชัดเจนว่าคุณเศรษฐาเนี่ยแม้จะทำงานเหนื่อยจะทำงานหนักอย่างไรแต่ความเชื่อมั่นในต่างประเทศนะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นทั้งๆที่เขาควรจะเกิดขึ้นเพราะต่างประเทศเห็นไทยเนี่ยมามีนายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้งถูกไหมครับมันเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย อ่ามันควรจะต้องเป็น เป็นมีความน่าเชื่อถือเพราะเป็นรัฐบาลมาจากประชาธิปไตยแต่คำพูดของคุณทักษิณนะครับนะไปลบพวกนั้นทั้งหมดเลยนะครับต่อไปนี้นะครับก็คือมันเหมือนคำพูดที่ว่าคุณทักษิณเนี่ยยึดอำนาจนะรัฐบาลแล้วนะครับนะว่าว่าคุณเศรษฐาจะไปต่อรองหรือจะพูดคุยอะไรต่างๆเนี่ยสุดท้ายมันจะต้องผ่านคุณทักษิณถ้าไม่ผ่านคุณทักษิณมันก็จะไม่ใช่ถ้าคุณทักษิณไม่รับรู้ไม่เห็นด้วยไม่ไปยักหน้าเป็นไปไม่ได้นั่นก็คือคุณทักษิณประกาศยึดอำนาจรัฐบาลเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วยึดเพื่อไทยเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับอันนี้คือส่วนที่ผมวิเคราะห์เลยนะครับว่าแล้วมันทำให้เกิดผลกระทบต่อประเทศคือความเชื่อถือของทั้งต่างประเทศนะครับที่เขามีต่อประเทศไทยต่อรัฐบาลไทยด้วยนะครับแล้วก็มีความต่อต่อตัวคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งนะครับเพราะว่าทุกอย่างนะครับคุณอุ๊งอิ๊งจะสังเกตง่ายๆเลยว่าตอนนี้ไปหลบไปอยู่ข้างหลังพ่องั้นพรรคเพื่อไทยนะครับทุกอย่างอยู่ที่คุณทักษิณนะครับแต่ว่าที่มันมีผลกระทบคือรัฐบาลนะครับเนาะก็อยู่ภายต้องอยู่กับคุณทักษิณด้วยอันนี้คือคือผลกระทบอย่างมากนะครับกับคำพูดที่คุณทักษิณนะครับไปพูดเพื่อจะแสดงให้คนอื่นเชื่อมั่นในตัวเองและเชื่อมั่นกับคนเสื้อแดงในประเทศแต่มันกระทบกับประเทศชาติอย่างนี้ครับ